เมื่อโลก Internet หายไป 28% นะครับผมเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปกันในพอดแคสต์แบบ real ๆนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Podcast แบบ real ๆนะครับ ก็ใน episode ที่ 3 นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันเกี่ยวว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้นมาเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ internet หายไป 28% นะครับ ก็จะเอาเหตุการณ์นี้มาสรุปและเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้เป็นสาย tech จ๋าๆแบบนี้ก็จะเอาข้อมูลสรุปมาเล่าให้ฟังแบบย่อยง่ายๆ ด้วยการใช้เหตุการณ์ภาพจำลองสมมุติมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ก็เช่นเดิมเลยนะครับพอดแคสต์ real ๆของเราก็พยายามจะเอาพวกเหตุการณ์พวกความรู้ต่างๆนะครับผมแล้วก็ประสบการณ์ที่ผมผ่านมามาเล่าให้ฟังกันแบบย่อยง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเปิดฟังกันได้ชิลๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็เมื่อวานนี้ internet ล่มไป 28% ของทั้งโลกเลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าแบบมีเพื่อนๆโพสต์ใน Facebook หลายๆที่เลยบอกว่าเอ้ยฉันเข้า Website นี้ไม่ได้นะฉันได้รับ รหัส error 500นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นจากเหตุการณ์เมื่อวานนี่แหละ internet หายไป 28% นะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะมาเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดกันก่อน เราต้องรู้จักกับบริษัทที่ชื่อว่า Cloudflare ก่อนนะครับ ซึ่งบริษัทที่ชื่อว่า Cloudflare นะครับ บริษัทนี้จริงๆแล้วว่าเป็นบริษัทที่แบบดีมากเลยนะ คือเขาทำบริการที่ช่วยป้องกันนะครับผมพวกการโจมตีจากแฮกเกอร์ต่างๆ ผ่านหน้า Website ใช่ไหมครับ ให้สมมติว่าเราลองคิดว่าเราเป็นเจ้าของ Website ของบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราทำ Website ขึ้นมาใช่ไหมเราก็ต้องการพวกยามต่างๆนะครับผมแบบผู้ที่คอยป้องกันเป็นปราการด่านหน้าใช่ไหมไม่ให้พวกแฮกเกอร์เนี่ยเดินเข้ามาสมมติว่าแบบมีพวกแฮกเกอร์จะเดินเข้ามาที่หน้า Website เราอย่างเงี้ยเจ้ายามตัวนี้ถ้าเกิดว่าเจอแบบผู้ก่อการร้ายอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบจับตัวรวบตัวไว้เลย แล้วก็ไม่ให้ไอ้เจ้าสิ่งร้ายๆเหล่านี้วิ่งเข้ามาใน Website เรานะครับนี่ก็คือเป็นบริการหนึ่งจากทาง Cloudflare นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นภาษาเทคนิคมันจะเรียกว่า WAF นะครับผมก็เป็นแบบ Web Application Firewall นะเพื่อรู้จัก Firewall ใช่ไหมก็คือเป็นแบบด่านปราการป้องกันนะครับ ทีนี้เมื่อวานนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไม internet มันล่มไป 28% นะครับ นั่นก็คือเจ้ายามตัวนี้มันดันสะดุดขาตัวเองหกล้มนะสินะ <laughs> แล้วทำไมมันสะดุดขาตัวเองหกล้มได้ยังไงนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับเจ้ายามตัวนี้นะก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คืออันดับแรกเนี่ยทางฝั่งของCloudflare เองใช่ไหมครับ ให้เราในเหตุการณ์นี้ผมจะเล่าให้ฟังเป็นแบบว่าเหมือนยามคนหนึ่งอยู่ในสนามบินนะสนามบินเนี่ยคือโลก internet แบบทั้งโลกเลยนะครับ แล้วเจ้ายามตัวนี้ก็คือเขาก็ได้รับข่าวสารมานะครับผมมาจากแบบทางฝั่งหน่วยข่าวกรองลับแล้วกันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผู้ร้ายนะถือกระเป๋าขนาดใหญ่นะครับผมที่แบบโหลดมาด้วยข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยเดินเข้ามาในสนามบินนะพอพี่ยามคนนี้นะครับได้รับข่าวสารนี้ขึ้นมานะพี่ยามก็บอกได้เลยเฮ้ยไม่ได้แล้วแบบนี้ฉันจะต้องทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเครื่องสแกนกระเป๋าใบใหญ่ใบใหม่ใช่ไหมครับเราทำการปรับปรุงเครื่องสแกนของเราเดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วทางสนามบินก็ได้ทำการแบบเอาเครื่องสแกนขนาดใหญ่นะครับผม วางเข้ามาในสนามบินเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคฉันเตรียมเครื่องสแกนสำหรับรับมือเจ้าตัวภัยร้ายกับพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่นี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้พอเขาเอาเครื่องสแกนมาตั้งใช่ไหมครับที่สนามบินเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการทดสอบใช่ไหมเขาก็ต้องมีการทดสอบนะครับก็ในการทดสอบเนี่ยก็จะมีแบบไอ้พวกแบบ พวกหน่วยงานที่จะทำการช่วยกันทดสอบไอ้เจ้าเครื่องสแกนนี้ใช่ไหมพร้อมกับเจ้าหน่วยงานเนี่ยก็จะแบบว่ามีเป็นเอกสารหนึ่งแผ่นแล้วก็บอกว่าไอ้เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะให้ทำตามเจ้าแผ่นกระดาษ rule book อันเนี้ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอกระเป๋าใบใหญ่ให้ทำอะไรใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่านะครับไอ้เจ้ากระดาษที่เป็นแบบไอ้กฎเกณฑ์ในการทดสอบเนี่ยมันดันทะลึ่งไม่รองรับนะครับผมกับเครื่องสแกนขนาดใหญ่มันก็แบบว่าเวลามัน test มาอะไรอย่างเงี้ยกฎเกณฑ์มันอาจจะแค่แบบรับรองกระเป๋าแบบเก่าใช่ไหมฮะ ปรากฏว่านะครับผมทางฝั่งบริษัทต้นทางนะครับผมอย่าง Cloudflare ก็เลยออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ละไอ้ในเมื่อแบบ ทีมงานนี้พร้อมกับตัวกติกาอันเนี้ยมันไม่ได้สอดคล้องกับการที่ใช้เครื่องสแกนใหม่ของเราที่จะทำให้ ป้องกันการเข้ามาของผู้ร้ายอันนี้นะอ่ะงั้นเราก็ทำการยกเลิกเจ้าตัว กติกากับเจ้าทีมทดสอบนี้ออกไปเลยก็แล้วกันนะฮะตอนนี้พี่ยามก็อ่ะโอเคโอเคได้ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้งเพราะว่าเดี๋ยวพอผู้ร้ายมันเข้ามาเรามีเครื่องสแกนกระเป๋าพร้อมแล้วนี่ใช่ไหมเครื่องสแกนกระเป๋าขนาดใหญ่ของเราพร้อมแล้วนี่ใช่ไหมนะครับแต่ในขณะที่เขาทำการยกเลิกกติกาแผ่นนั้นนะออกไปนะฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะมันก็ดันพอเขายกเลิกไปเสร็จใช่ไหมมันก็กลายเป็นว่าเขาก็เอาไอ้เจ้าตัวแผ่นกติกาเนี่ยออกไปด้วยนั่นเองนะครับผม <laughs> ซึ่งพอเขาเอาไอ้เจ้าแผ่นกติกาเนี่ยออกไปด้วยเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอถึงเวลานะครับผมที่แบบไม่ว่าใครก็ตามนะที่เดินเข้ามาอย่างเช่นแบบว่าเป็นผู้ที่ต้องการที่จะแบบมาที่สนามบินได้มาพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กใช่ไหมครับปรากฏว่าพี่ยามเขาแบบเฮ้ยเปิดดูในกระดาษแผ่นกติกาซิอ้าวเฮ้ยมันไม่มีกฎอะไรอยู่เลยนี่นะพี่ยามก็เลยแบบว่าจัดการนะครับผมคือไอ้กระดาษแผ่นนั้นนะมันหายไปพร้อมข้อมูลเหล่านั้นมันหายไปพร้อมกับไอ้เจ้าทีมทดสอบที่มันเข้ามาเนี่ยแหละนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่ว่าใครเข้ามานะครับพี่ยามก็จะบอกโนไม่ได้ที่นี่คุณห้ามเข้าปิดประตูทุกอย่างนะครับผมเลยทีเดียวและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมกับเหตุการณ์ที่ internet ล่มไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ20 กว่านาทีนะครับผมแล้วก็ซึ่งใน internet ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะใช้ Cloudflare กันใช่ไหมซึ่ง เพื่อที่จะป้องกัน DDoS หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปตามรูปนี้เลยนะเพื่อนก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย internet ทั้งโลกเนี่ยมันคือโครงสร้างมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมโครงสร้างมันเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะแต่ว่า ด้วยความที่ Cloudflare เนี่ยเขาเปิดบริการตัวระบบที่แบบว่าเป็นการป้องกันการโจมตีทางด้านไซเบอร์อะไรแบบนี้ไอ้เจ้าตัวรปภ.หรือระบบป้องกันเนี้ยมันก็คือเหมือนกับเป็นเสาเล็กๆ <laughs> อยู่ที่ฐานของพีระมิดขนาดใหญ่นั่นแหละนะครับซึ่งแบบพอเสามันเกิดล้มขึ้นมาหรือว่าสะดุดขาตัวเองขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ จะทำให้ เว็บไซต์ที่ใช้บริการอยู่ทั้งหลายเนี่ยล่มไปได้นะครับ ก็เราก็อาจจะบอกได้ว่า Cloudflare ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ให้บริการที่ มีอิทธิพลมากกับโลก Internet นะก็คือแบบว่าเขาอะทำตัวระบบที่ป้องกันเรื่องเกี่ยวกับการโจมตีต่างๆ ได้ดีมากๆเลยนะครับจริงๆก็มีอยู่อีกหลายบริการนะ อย่างเช่นแบบ CDN ด้วย CDN ก็เป็นแบบคล้ายๆกับว่าเป็นทางด่วนแล้วกันเวลาที่แบบมีข้อมูลรูปภาพหรืออะไรที่แบบว่าเขาจะเก็บไว้ให้จากที่ตรงนั้นของเขาอะไรแบบนี้เลยนะครับ ก็ จากเหตุการณ์นี้มันบอกอะไรเราใช่ไหมก็คือสุดท้ายแล้วอะก็คือ Internet ที่มันล่มไป 28%เนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นได้จากการที่แบบพี่ยามก็อาจจะแบบเอ้ยแบบลืมไปว่ามันก็มีขั้นตอนที่มันจะต้องแบบเก็บพวกไอ้เจ้าตัวแผ่นกระดาษที่มันมีกฎกติกาต่างๆ ในการที่แบบให้คนเข้าไปสู่ Website ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ซึ่ง อันนี้มันก็เป็นเรื่อง common นะในเรื่องของ tech นะครับ ก็เราก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะมีเรื่องของ single point of failure ใช่ไหมsingle point of failure อย่างที่เพื่อนเพื่อนเห็นว่าตอนนี้เวลาข้อมูลทุกอย่างวิ่งเข้ามาผ่านทาง Cloudflare อย่างเงี้ยที่ต่างว่า Cloudflare ล่มไปอย่างเงี้ยมันก็แบบเจ๊งหมดเลยใช่ไหมครับ <laughs> เหมือนกับว่าถ้าเพื่อน single point of failure แปลว่าถ้าเกิดว่าแบบมันมีปัญหาอยู่ที่จุดเดียวใช่ไหมแล้วไอ้เจ้าคอขวดจุดเดียวอันนั้นน่ะมันพังไปอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันพังหมดใช่ไหมสมมติถ้าเทียบเป็นเกมอย่างเงี้ยเล่นในเกม RPG Party ใหญ่ๆใช่ไหมเจอบอสเก่งๆอย่างเงี้ยเออเรามีพระอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยพระเราตายอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> เออแบบทีมทั้งทีมเราก็ตายหมดใช่ไหมฮะอย่างนั้นเรามี 2 พระดีกว่าไหมอะไรแบบนี้ก็จะมีอีกหลายๆมีอีกหลายๆเจ้าที่ให้ บริการเหมือน Cloudflare แต่ว่าสิ่งนี้มันจะแลกตามมาด้วยพวกแบบ การใช้เงินทุนที่มากขึ้น หรือว่าการที่ทำให้แบบไอ้พวก Website ต่างๆ ก็ต้องแบบมีการดูแลที่แบบมากขึ้นอะไรแบบนี้เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเราเพิ่มการป้องกันเข้าไป มันก็แบบใช้เงินมากขึ้น หรืออะไรแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอันตรายมากพอสมควรก็ต้อง weight กันแหละว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะในโลก Internet นะครับว่าทำไมมันแบบ <laughs> เวลามันล่มทีนึงอย่างเงี้ยมันถึงแบบ Internet มันหายไป 28%ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โดยสุดท้ายนะก็จะขอเอานี่รูปภาพการ์ตูนนะครับมาเล่าให้ฟังกันนะฮะตอนจบนี้เลยนะ <laughs> นี่นะครับ ก็เนี่ยก็คือเป็นภารกิจใช่ไหมพี่ยามก็เตรียมเครื่องสแกนกระเป๋าใหม่มาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะก็เปลี่ยนเครื่องสแกนใหม่นะครับแล้วก็ทำการปรากฏว่าไอ้เจ้าตัว ทีมที่เข้ามาช่วยทดสอบอย่างเงี้ยพร้อมกับเจ้าตัว เล่มตัวกติกาในการระวังภัยเนี่ยมันดันอยู่ที่ทีมทดสอบนะครับ ปรากฏว่าทีมทดสอบเนี่ยหรือว่าเจ้าหุ่นซ้อมเนี่ยมันถูกทำลายไปนะฮะมันแบบว่ามันถูกปิดไปพอมันถูกปิดไปเนี่ยก็กลายเป็นว่าพี่รปภเนี่ยเฮ้ยดันไม่มีไอ้เจ้าตัว rulebook อันเนี้ยนะครับผมหรือว่าไอ้เจ้ากระดาษอันเนี้ยติดตัวไปด้วยนะ <laughs> นะฮะก็เลยปิดประตูไม่ให้คนเข้าสู่ Website ได้อีกหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ก็มันก็จะสอดคล้องกับเจ้าตัวรูปภาพที่เล่าให้ฟังนะว่า <laughs> มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เป็น single point of failure นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ episode นี้นะครับสำหรับ พอดแคสต์แบบ real ๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลก Internet ของเรานะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คิดว่าน่าจะเพื่อนๆน่าจะได้รับความรู้กันอะไรแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็หรือว่าอยากรู้อะไรนะเกี่ยวกับด้าน tech เกี่ยวกับด้านความรู้ทั่วไปหรืออะไรแบบนี้สามารถใส่ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผมจะได้ทำการปรับปรุงตัว episode ของพอดแคสต์แบบ real ๆขึ้นมาด้วยนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย